มาเลยคุณผู้ชมครับ ใครหาตัว วีออส ที่ราคาไม่แพงอยู่แล้วก็ได้ของแต่งไปเยอะๆแบบนี้ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเป็นรถบ้านเดิมแท้ ปี 17.18 มาในรุ่น 1.5E ฟิล์มติดให้ครบกันศาสตร์เบิกให้ใหม่ สเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์สวยมากคุณผู้ชมครับ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะ เพียงแค่ 110,000 เท่านั้นปี 17.18 นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนสวยมากครับ ใครสนใจหาวีออสไว้ใช้อยู่ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับผม สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะครับมาอยู่ในช่องของ วีออส มือ 2 อีกแล้วคุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้คลิปนี้ที่พามาให้รับชมนะครับกับตัว วีออส บอกเลยว่าหล่อนะคุณผู้ชมครับ เป็นรุ่น 1.5 รุ่น E ฮะปี 17.18 รถบ้านมือเดียวเดิมๆ สวยมากนะครับ ประวัติดีด้วยคันนี้นะครับ แล้วก็ ตัวบอดี้ตัวถังเนี่ยเดิมทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีโดนนะครับน็อตไม่มีการถอดไม่มีการขยับเลย ฉะนั้นเนี่ยใครต้องการหารถไว้ใช้ที่ประวัติดีจริงๆนี่ครับลองดูคันนี้ได้เลยนะครับ ตอบโจทย์สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ยื่นเอกสารแบบฟรีดาวน์ได้ด้วย คันนี้ผมขอรายได้ไม่เยอะครับ ประมาณ 12,000 13,000เนี่ยเป็นเจ้าของคนเดียวได้แบบสบายมากๆเลย นะครับ สามารถยืดเทอมผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดด้วยนะครับ นี่คือข้อดีเลยนะเดี๋ยวคลิปนี้วันนี้ก็มารีวิวให้ดูแบบละเอียดเช่นเดิม ใครสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคุณผู้ชมครับ ลองพิจารณาคันนี้ ดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจได้แล้วรีบโทรเข้ามานะครับ ก่อนที่รถจะติดจองนะครับ ย้ำนะเบอร์โทรด้านล่าง ซ้ายมือนะครับ หรือจะสแกน QR code ติดต่อเข้ามาหาผมในบ้านเขียวก็ได้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันหน้าตัวรถจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคุณผู้ชมเรื่องของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับ 1.5e ถ้าเป็นตัว E แบบนี้ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบมัลติแบบนี้นั่นเองนะครับ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ล่างก็มีมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย นะครับ สวยนะคุณผู้ชม นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ช่องลมด้านล่างนะครับ ก็เป็นพลาสติกที่ทำสีเป็นตัวสีบรอนซ์มาแล้วเหมือนตัวมิดแบบเลยคุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้คือข้อดี นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตเนี่ยเขามีมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยครับ รอบคัน หน้าจรดข้างหลังนะครับ รวมถึงสปอยเลอร์ด้านหลังก็มีมาให้ครบเรียบร้อยครับ กระจกหน้าของเดิมโตโยต้าแบบนี้ กริบนะครับพรบภาษีผมดูแลให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อครับ เป็นล้อแม็กนะครับ เดิมโรงงานนะครับ เป็นแม็กขอบ 15 มากับยาง Bridgestone ซีรีส์185/60 ขอบ 15 ครับ ยางนะฮะดูฮะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้เห็นนิดนึง พี่เห็นปีไหมฮะ ปี 25 ครับ Bridgestone ปี 25 นะ สเปคนี้บอกเลยว่าแพงนะ ยางแพงนะคุณผู้ชมยางแบรนด์ดีด้วยนะครับ ใช้งานกันลืมๆนะ ใช้งานกันยาวๆ พี่ๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมครับ ผมดูแลให้หมดแล้วพร้อมใช้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อดูแลให้ครบจบทุกอย่างแล้วครับ ในราคา 319,000 นะครับ ราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ รับประกันหลังการขายให้ชิวๆยาวๆนะมีอะไรเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ เครื่องเสีย นะครับ เกียร์แตกนะครับ เข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ศูนย์ยกเปลี่ยนให้คุณใหม่นะไม่ว่าจะหมดไม่ว่าจะเกียร์ลูกนั้นจะราคา 30,000 40,000 คุณไม่ต้องไปเสียเงินจ่ายนะครับ คุณไปนั่งจิบกาแฟรอได้เลยนะครับ เขาเปลี่ยนให้คุณใหม่ทันทีฟรีนี่ผมดูแลให้นะครับ เป็นการบริการหลังการขายให้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านในคุณผู้ชมครับ แผงประตูสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวเบาะสวยเลยนะครับ สภาพกริบ นะครับ ไม่มีฉีกขาดชำรุดแต่อย่างใดภายในเบาะหนัง รายละเอียดรถสวยครับ แล้วก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งนะครับ ว่าฟิล์มเนี่ยติดให้ใหม่เรียบร้อย กันสาดติดให้ใหม่เรียบร้อย ครบครับ จบเลย 319,000 บาท ราคานี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ไปใช้งานต่อกันได้เลยยาวๆนะครับ ทีนี้ด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเนี่ยเขาให้มาเนี่ยนะครับ เป็นแบบ LED แล้วนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหม ไม่มีแบบ แตกร้าวนะครับ หรือว่าจอดตากแดดนานๆจนมันเหลืองมันกรอบเนี่ยไม่มีแน่นอน นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดด้วยกันนะครับ สปอยเลอร์มีมาให้นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ ครบๆเลย นะครับ ทรงสวยมากนะครับ สปอยเลอร์ตัวนี้เนี่ยครับ ใครนะมีขายนะ สามารถติดต่อหาผมได้นะ ผมขอซื้อนะคุณผู้ชมนะครับ จะไปใส่รถตัวเองไม่ใช่อะไร นะมันสวยครับ สปอยเลอร์ทรงเนี้ยมันสวยแล้วก็มันหาซื้อยากด้วย เนี่ยนะครับ มันหาซื้อยาก นะครับ ใครสนใจนะ หรือว่าใครมีนะครับ อันนี้ผมขอ ประกาศเลย ใครมีมาขายผมได้นะครับ แต่อย่าขายแพงนะ คิดว่าผมเป็นลูกเป็นหลานคนนึงแล้วกันนะ ผมจะมาติดรถผมเองนะ อยากได้ครับทรงนี้สวยครับ นะครับ ทรงสวยดี มาดูด้านในกันครับ พลาสติกนะครับ ในส่วนของตัว ถาดรองด้านหลังเนี่ยเบิกให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะเบิกใหม่เอี่ยมๆครบๆนะครับ ด้านในครับยางอะไหล่ประจงประแจแม่แรงอยู่ครบสมบูรณ์ ซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานครับน็อตไม่มีขยับด้วยแบบนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมชัดเจนครับ ชัดเจนครับ ชัดเจนครับแบบนี้เลย ครบๆนะครับผมใครสนใจนะ ติดต่อมานะ ย้ำนะเบอร์โทร 091-027-2415 นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในเพิ่มเติมครับนี่ฮะ ตัวเบาะปีกเบาะนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตึงๆเลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดหรือว่าชำรุดเลยนะครับ รอยยับรอยย่นจากการใช้งานหนักๆเนี่ยก็ไม่มีให้เห็นด้วย นะครับ อันนี้คือจะเป็น ตัวที่มันเป็นสเปคเดิมโรงงานจริงๆนะครับ ทีนี้เปิดเข้ามาดูด้านในต่อคุณผู้ชมครับ นี่เลย นี่ครับด้านในสภาพกริบ นะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับบอบช้ำต่างๆเนี่ยไม่มีนะอันนี้คือตัวสคบนะครับผมก็ถ่ายให้ลูกค้าได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับปี 17.18 1.5E 319 นะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับชื่ออันดับ 1 จะเป็นชื่อ Finance พอผ่อนเสร็จปุ๊บก็จะโอนมาเป็นชื่อลูกค้าเป็นอันดับที่ 2 ถูกไหมแล้วเพชรยนต์เราซื้อมาเนี่ยเป็นอันดับที่ 3 นะครับเราซื้อสดเข้ามาแล้วเราก็โอนมาเป็นชื่อเพชรยนต์ก่อนเรากันเลยนะครับกรณีที่รถโอนไม่ได้ นู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมจัดการให้ทุกอย่างเบ็ดเสร็จ นะครับรับประกันการันตีครับเปิดมา 26 ปี ไม่มี เอารถย้อมแมวมาขายหรือว่ารถโอนไม่ได้ติดไฟแนนซ์อยู่ไม่มีแน่นอนสบายใจได้ครับ 319,000 บาทนะครับไมล์ 110,000 ครับไมล์เดิมแท้ครับ จอเครื่องเล่นเครื่องเสียง2 ดินเดิมโรงงาน
ของสองแม่มดสาวแห่งออส
นะครับ
ที่จะเปลี่ยนมุมมองไปชั่วกาล
ติดครบปกตินะครับตรงนี้นะครับผมไม่ต้อง test อะไรเยอะเพราะเดี๋ยวโดนเรื่องของลิขสิทธิ์นะทีนี้เรามาดูเรื่องของระบบแอร์ดีกว่านะครับแอร์เป็นแบบ manual ครับแอร์เย็นครับ เรื่องแอร์นี่คือจบเลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครบๆครับ ด้านล่างครับมี power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ CVT แล้วเรียบร้อยส่วนภายในเป็นสีดำ Piano Black ครับ นะเอกสารมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูนิดนึงคุณผู้ชมนี่ นะครับ นี่เห็นไหมรถใช้แถวรามอินทรานี่เองในกรุงเทพครับ นะใช้ในกรุงเทพนะเนี่ยอยู่แถวๆผมเนี่ยเลยจากที่ผมอยู่เนี่ยไม่ไกลเลย นะครับใกล้เคียงกัน นี่ครับฉะนั้นประวัติดีครับหน้า18ใสๆนี่ฮะ นะครับ ใสๆเลยหน้า18นะครับก็ให้เห็นชัดเจน นะครับทีนี้เรื่องของตัว เอกสาร นะครับก็เป็นพวกคู่ไม้คู่มือต่างๆไดอะแกรมนะครับ อยู่ครบเลย นี่ครับ โอ้โหถือว่ารายละเอียดรถดีครับคันนี้นะครับใครสนใจนะอย่าลืมนะ319เท่านั้นเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกัน นะครับว่าเป็นเช่นไร นะครับ อุ๊ย มาดูครับความเดิมของเขาครับน็อตไม่มีการถอดนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นะฝากระโปรงนะครับแก้มข้าง นะครับด้านซ้ายปีกหน้าตัวในเห็นไหมเดิมๆหมดเลยนะครับฝั่งขวาครับนี่น็อตไม่มีขยับ นะคำว่าน็อตไม่มีขยับคืออะไรคุณผู้ชมนะครับถ้ารถเกิดอุบัติเหตุโดนชนหรือว่าโดนเคลมหรือว่าซ่อมทำสีเนี่ยนะไอ้พวกน็อตพวกนี้เขาต้องมีการขันนะมีการไขออกฉะนั้นเนี่ยสีมันจะถลอกครับ นะครับมันจะไม่เดิมแบบนี้อันนี้คือเดิม standard จริงๆ 100% นะครับฝากระโปรงสวยครับเดิมโรงงานเครื่องยนต์เดิมๆครับ 2NR ฝาขาวนะเรื่องของตัวเครื่องยนต์พวกนี้เราดูแลให้ทุกอย่างทั้งหมดแล้วนะครับก่อนส่งมอบนะครับไม่ต้องห่วงเช็คให้ใหม่ทั้งหมดแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเดี๋ยวถ่ายให้ก่อนส่งมอบอีกนะครับฉะนั้นสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะครับกับตัว วีออส สักคันหนึ่งที่ซื้อแล้วมั่นใจนะครับผมได้ความสบายใจแบบนี้ติดต่อมา 319,000 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆนะครับไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ